คิง
เกิด
Eight.
เก็บหัว
สาม
ห้า
Eight.
สาม
เกิด
หก สิบ
เกิด
สอง
เกิด ฝาก เนาะ
Eight. สี่
เก็บหัว
แจ็ค เจ็ด
ห้า
เจ็ด
ห้า
เกิด
ห้า
คิง
เกิด
สาม
เกิด
สี่
เกิด
Eight.
แจ็ค
เกิด
Eight.
เกิด เนาะ